ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ สวัสดีวันตรุษจีน วันนี้ก็มาเจอกับกะทิอีกแล้ว เอ๊ะกะทิคิดว่านะคะ หลายๆท่านคงรอซองแดงหรืออั่งเปากันอยู่ หรือที่เรียกกันว่า แต๊ะเอียนั่นเอง ซึ่งกะทิเองก็รอเช่นกันค่ะ แต่รู้กันหรือไม่คะว่าคำว่าแต๊ะเอียกับอั่งเปา มีความหมายและแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวกะทิจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต๊ะเอียและอั่งเปา ต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูที่มาของคำทั้งสองคำนี้กันค่ะสำหรับคำว่าอั่งเปานะคะ ความหมายก็คือ เป็นสิ่งของมงคลที่ชาวจีนนิยมมอบให้แก่กัน ในวันมงคลต่างๆ หรืองานเทศกาลต่างๆ นั่นเองค่ะ อย่างเช่น งานแต่งงานหรืองานขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น โดยคำว่าอั่งในภาษาจีนนะคะ หมายความว่าสีแดง ซึ่งก็เป็นสีแทนสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ความมีชีวิตชีวา และสื่อถึงความโชคดีของชาวจีน ส่วนคำว่าเปาในภาษาจีนนะคะ ซึ่งหมายความว่า ซองหรือกระเป๋า เมื่อมารวมกันแล้วนะคะ ก็จะได้คำว่าอั่งเปา ที่หมายถึงซองแดงนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าแต๊ะในภาษาจีน หมายถึง การทับหรือกด และคำว่าเอีย ในภาษาจีน หมายความว่าเอว ซึ่งถ้าเราเอาทั้งสองคำมารวมกันนั้น ก็จะหมายถึงการนำสิ่งของที่กดหรือทับอยู่บริเวณของเอวเรานั่นเองค่ะ ซึ่งฟังดูแล้ว ความหมายของมันดูเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกับซองแดงเลยใช่ไหมคะ แต่ในอดีตชาวจีนนะคะ นิยมพกเงินติดตัวไว้ ด้วยการร้อยเหรียญเข้ากับเชือก ซึ่งเมื่อสมัยก่อนนะคะ ชาวจีนจะมีเหรียญที่มีรูตรงกลาง และจากนั้นเขาก็จะนำเงินมาผูกไว้ที่เอว เพื่อไม่ให้สูญหายนั่นเองค่ะ ซึ่งในเทศกาลตรุษจีน หรือในเทศกาลงานมงคลต่างๆ ซึ่งก็นิยมนำเชือกสีแดงมาร้อยเหรียญเข้าเอาไว้ด้วยกัน และนำมามอบให้กับผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไปสภาพของเงินตรา ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย แต่ก็ยังมีชาวจีนอีกไม่น้อยนะคะ ยังนิยมเรียกเงินเหล่านี้ว่าแต๊ะเอีย ดังนั้นคำว่าแต๊ะเอีย จึงหมายถึงเงินที่อยู่ภายในซอง ที่มอบให้แก่กันในเทศกาลต่างๆ นั่นเองค่ะ และไม่เพียงแต่ผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน จะมอบอั่งเปาหรือแต๊ะเอีย ให้กับลูกๆหลานๆหรือญาติๆที่ยังอยู่ในวัยเรียนเท่านั้น แต่ญาติผู้น้อยก็ยังสามารถมอบอั่งเปาให้กับญาติที่อาวุโสกว่าได้เช่นกันนะคะ ซึ่งแทนคำอวยพรที่ให้สุขภาพแข็งแรง และมีอายุยืนยาวด้วยค่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ ใส่เงินในซองเท่าไหร่ดี ในส่วนของจำนวนเงินที่เรานิยมใส่ในซองนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นเลขคู่ เพราะชาวจีนเลขคู่นั้นเปรียบเสมือนเป็นเลขมงคล และตัวเลขที่ชาวจีนนิยมที่สุดนะคะ ก็คือเลข 8 นั่นเอง เพราะว่าเลข 8 ในภาษาจีนนะคะ จะพ้องเสียงกับคำศัพท์ในภาษาจีน ที่มีความหมายในภาษาจีนว่าความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง และร่ำรวย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังนิยมเลข 2 ที่สื่อถึงโชคทวีคูณ และอีกหนึ่งเลขก็คือเลข 4 นะคะ ที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ ส่วนจำนวนเงินในซองนะคะ เราก็ควรใส่ตามกำลังทรัพย์ของเราที่มีอยู่ ไม่ได้มีเลขหลักมงคลแต่อย่างใด และนอกจากนี้นะคะ เงินในซองสีแดงก็ควรแยกกันในแต่ละซอง ถ้าหากว่าเราได้รับเงินมาจากญาติผู้ใหญ่ในบางคน เช่น หากเราได้รับเงินจากญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เราก็ควรแยกเงินในซองนั้นเก็บเอาไว้นะคะ เราไม่ควรนำเงินนั้นๆมาใส่ซอง เพื่อส่งต่อให้กับคนอื่นๆค่ะ เราก็ทราบความหมายของคำว่าอั่งเปาและแต๊ะเอียกันแล้วนะคะกะทิเชื่อว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตาม ก็กำลังรอซองแดงกันอยู่เช่นกันใช่ไหมคะ เพราะว่ากะทิเองก็กำลังรออยู่เช่นกันค่ะ งั้นตรุษจีนปีนี้นะคะกะทิขออนุญาตอวยพรลูกค้าและทุกๆท่านนะคะ ด้วยคำว่าอั่งเปาตั๋วตั๋วไก่ ซึ่งก็หมายความว่าขออั่งเปาเยอะๆนะคะ และในตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากะทิจะได้รับซองแดงกับเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับกะทิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ได้ซองแดงกันแล้ว อย่าลืม มาต่อประกันภัยรถยนต์ หรือมาติดต่อสอบถามในเรื่องของการตรวจตรอภาษีพรบที่มงคลออโต้เซอร์วิสกันนะคะ เราได้เงินในซองแดงกันแล้ว มีตังแล้ว อย่าลืมทำประกันภัยติดรถไว้นะคะ สบายใจกว่าเยอะ เวลาที่เราเดินทางไปเที่ยวในวันตรุษจีน จะได้ไม่ต้องกังวลในการขับขี่ปลอดภัยในทุกๆเส้นทางนะคะ เราเจอกันในเทศกาลต่อไปนั่นก็คือวาเลนไทน์นั่นเอง เดี๋ยวกะทิมีอะไรดีๆมาฝากค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กันทุกๆคน บ๊ายบาย
甜蜜，笑得多甜蜜。是你，是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉。